โอเคอะ เอาเงินไปซื้อขนมซื้อแนวอยู่แนวกินให้ลูกเด้อ 100,000
โดยขอบใจเด้อ
โอเค พ่อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปรีวิวเฮือนสาวแพรวาเนาะ ขอไมค์เพิ่นแหน่ ซักเครื่องก็แล้วพอดี รบกวนเราก็จะแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย รบกวนไปพร้อม สาวกึมคนพยศได้คนแบบว่ารบกวนไปเลย โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ มาสัมภาษณ์หาน้องแพรวาครั้งแรก ก็เป็นคนที่น่าฮัก คนขยันหมั่นเพียร คนหาอยู่หากิน บ่ได้งอมืองอเท้าเนาะ พี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ว่าจะอยู่ไทยอยู่ลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาว geum chaysavang คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาว geum chaysavang ก็มีโอกาสได้มาหาสาวแพรวาเนาะ ว่าซั่น ได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากเนาะ เป็นฮ้างนางหม้าย อยู่นำแม่ เลี้ยงลูกผู้เดียว เป็นจั่งใดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากพามาหามาสอบถามมาหลิ้นนำเพิ่นว่าเป็นจั่งใดการเป็นมาเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สบายดีสาวแพรวาบ่นี่นะ โอ้ หากเคยมาครั้งแรก สบายดี เบิ่ง ขอเหน็บไมค์นี่ อนุญาตเหน็บไมค์นี่เด้อ ให้เพิ่นได้เรียกไปนำ ลมไปนำกันเลยเนาะ เฮ็ดพอคือได้ แต่เป็นเรียกไปนะ เรียกไปนำ เว้าไปนำ FC จังสิเห็น ป๊าด พี่น้อง เป็ด เป็ด สาวแพรวาอายุจักปีเลยเนาะสาว เป็ด บ่แนมไปเฮ็ดเลยจังแต่
21 ปี
โอ้ 21 ปี
โดย
ข้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อ หากก็มาครั้งแรก ข้อยชื่อสาวกึมเด้อ
โดย
พอดีมาถ่ายคลิปอันน้องอันนั้น น้องไอเดียก็เลยเห็นเจ้าเนาะ เห็นเพิ่นนั้น บอกเพิ่นจะมาถ่ายเนาะ บ่าวโอบอกมื้อนั้น บ่าวโอเพิ่นเคยมาถ่ายคลิปเจ้าตะบิดบ่สาว
แม่น
โอ้ สาวแพรวาอายุ 21 ปี เจ้าอันน่ะ บ่ เจ้าบ่ได้มีครอบครัวบ่หรือจั่งใด
เคยมีมาก่อน
เคยมีแล้วเลิกกันบ่
โดย
โอ้ ซุมื้อนี้สาวแพรวาอยู่นำไผเนาะ
อยู่นำน้อง
นำน้อง
โดย นำน้องนำแม่ อยู่นำแม่ แต่ว่าแม่เพิ่นไปเฝ้าสวนอ้อย เพิ่นรับจ้าง
โดย รับจ้างแล้วเป็นได้บัดนี้
เพิ่นก็อยู่พุ้นเลย
โอ้
2-3 เดือนเพิ่นมาหาลูกเทื่อนึง
โดย
สบายดี
ชื่อแพรวหรือชื่อแพรจ้ะ
ชื่อแพรวา
แพรวา
โดย
บัดนี้อัน เปิดสัมภาษณ์แล้วก็เถอะ
ขายคนละที่บ่
ไอ้แบบว่า อยู่เฮือนมูลบ่ตัวนี้
แม่น
อยู่เฮือนมูลเนาะ สาวแพรวาเฮ็ดหยังซุมื้อนี้
อันไปรับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไป
โดยคันเพิ่นนั่นบอกไปเสียหญ้ามันไปเสียหญ้ายางก็ได้ไป
โอ้เขาแปลว่าตัวจริงเพิ่นงามเด้พี่น้องเอ้ย บัดนี้คลิปจะคือบ่คือตัวจริงนะก็สิว่าได้จะว่าสักครู่เด้อพี่น้องสักครู่บ่ว่าหวานจากว่าความจริงเนาะ สาวแพรวามีลูกแล้วบ่
มีลูกสองคน
คนหนึ่งจักปีคนหนึ่งจักปีค่ะ
คนหนึ่งอัน4 ปีปลาย คนหนึ่งนะ5 เดือน แต่ว่าเพิ่นน่ะเสียแล้ว อีก
อ้าวเป็นหยังคือเสียเนาะ
5 เดือนไปนะเพิ่นบ่สบายนี่แหละ
โอ้บ่สำบายยังเหลือแต่ผู้เดียวบัดนี้
โดย
ตอนนี้14 ปีปลายบ่ผู้นั้นน่ะ
แม่น
เฮ็ดเวียกทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ มีใครมาจ้างมาก็ไป อันนี้เป็นเพื่อนแม่เจ้าบ่
แม่นเพื่อนแม่
พี่น้องบ่ได้เดินไปจ้ะสุดโซมมุงหยาเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
จะมาสิฮักทับหัวมื้อนี้พี่น้อง เป็นอะไรตัวเห็นอันในอันช่องผู้ใดผู้ใดก็ว่ามีผู้บ่าวไทยอิหยังทักมาหาจังใดลมกันมักกันหรือจังใดมีอันนี้บ่
ก็มีเพิ่นทักมาลิ้นนำโทรมาลิ้นนำนี่แหละ แต่ก็ยังบ่ได้ร่วมกันแบบจริงๆจังๆ
จริงจังเนาะ
โดย
โดยโอ้ก็ดีแล้วแหละ เอากะลูกเจ้าจักปีก่อน
4 ปีปลาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงเบิดสอง
โอ้ ยังสองคนบ่
ยังผู้หนึ่ง
โอ้
ส่วนผู้น้อยหาได้เสียแล้ว
สาวแพรเพิ่นก็เป็นคนดุเนาะพี่น้องเฮ็ดเวียกฉะนั้นเฮ็ดทุกอย่างเพิ่นว่า
ดุและเฮ็ดแต่เช้าๆพู้น
อันนี้บ่
แม่เฮ็ดแล้วก็เจ็บคอเลยนี่
เจ็บคอหยังเป็นหยังเนาะ
บ่ฮู้เด้ไปกวดก็สองเทื่อแล้วเมื่อวานนี่ก็ หาก็มาแต่โรงหมอวานนี้ ไข้เลือดออกแล้วไปนอนอยู่โรงหมอสองคืน
เจ้าหาบ่
โดย ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นก็ บ่ฮู้เพิ่นว่า เพิ่นให้ไปกวดอยู่ โรงหมอแขวงโรงหมอใหญ่
เจ้าคือบ่ไปกวดเบิ่ง
ยังบ่ทันได้เงิน คันสิไปกวดก็ย้ำค่าใช้จ่ายมันหลาย
อ๋อ บ่ได้ของหมอใหญ่มันก็มีแต่เสีย30,000กีบนึงแหละบ่สำโนครัวไป
ก็ บ่ฮู้เนาะบ่เคยไปจักเทื่อ
ก็ไปโลดแล้วมันบ่ได้เสียเงินหลายนะ เอาสำโนครัวไปประกวดให้ เราไปลองเบิ่งถ้าคุณไปไปถึงจะได้เป็นไข้เลือดออกเป็นไข้ยุงมามันสิยากเลย
เป็นไข้ยุงไปโรงหมอน่ะ ไปนอนน่ะ
แน่
จึงได้ไปนะ
นอนจักมื้อ
นอนสองคืน
โอ้นอนสองคืนเนาะ มีคนเห็นใจคนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่ได้ไปค่าซักเครื่องนี่แหละแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดสำมะโนครัวแหน่
สมมุติว่าครัวอยู่ไส
อยู่ห้องการบ้านเพิ่นทางในเมืองเพิ่นลงมาเฮ็ด
โอ้เฮ็ดอยู่อันน้องอัน น้องแก้วว่าป้าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ก็ไปหาน้องน้องอันนั้นมาน้องแก้วน้องนุ่นน้องนุ่น เอ้ยอยู่ของการเมืองเนาะ
โดยห้องการบ้านนี่แหละบ่แม่นห้องการเมือง
อ๋อ ไปรับจ้าง ทั่วไปได้มื้อหนึ่งเท่าใดสาวแพรวา
ได้มื้อละแสนแสนปลาย ได้มาก็ซื้อข้าวซื้อน้ำก็เบิดแล้ว
มื้อละแสนปลาย
โดย
อยู่แถวใดจะเฮ็ด
แถวอันบ้านเก้งแฮด มีแต่แถวนั่นแหละ
ขี่รถไปพุ่นบ่
เพิ่นมาหับเอา
โอ้แต่มื้อนี้บ่ได้ไปค่าเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่นบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วเพราะว่าบ่สบาย
เป็นหยังก็คือปากับอันสามีเนาะเขาอนุญาตถามเนี่ย
เพิ่นมีผู้ใหม่นะเพิ่นเอาเมียน้อย
แต่งงานกันจักปีจังว่าเพิ่นจะเป็นเมียน้อย
ปีปลาย2 ปีนี่แหละ
โอ้จนได้ลูกสองคนพุ
บ่ได้ลูกผู้หนึ่ง แล้วน้องเลยเอาหลังจากป้ากับเพิ่นแล้วน้องเลยเอาผู้ใหม่นะ เอาผู้ใหม่แล้วก็ได้ปีปลายแล้วผู้นั้นก็ได้เสียชีวิต
อ๋อ แต่มาผู้ที่สองเพิ่นจะมีผู้ใหม่บัด
หึ
บ่ ผู้ที่เท่าใดอันเพิ่นไปมีผู้ใหม่
ผู้ที่หนึ่งผู้มีใหม่แล้วน้องเลยป้า แต่ได้มาเอากับผู้ที่สอง
แต่เพิ่นเสียชีวิตบัดนี้
แม่นเอากันได้ปีปลายแล้วเพิ่นก็ได้เสียชีวิต
เพิ่นเป็นหยังสาวแพรว
อันปอด
ปอด
โรคปอด
โอ้ แต่ยังเป็นแม่ฮ้างน้อยนะคะเดี๋ยว21 ปีบ่
โดย
ตัวจริงเพิ่นงามเด้อพี่น้องเด้อนี่กล้องสดเลย โอ้ ไปตัดอ้อย ตัดอ้อยลกหญ้าหมากหญ้ามันบ่
โดย
เขาจ้างแนวใด
จ้างมื้อละแสนคันเสียหญ้ามันนี่
บ่ได้กำหนดว่าจักเฮกตาร์จังให้เงินจังซี่นะ
แบบมื้อละแสนนะแบบมื้อละแสนมื้อละแสน
เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็มื้อละแสน
แม่น
แล้วเพิ่นบ่ว่าเฮาคันเฮาเฮ็ดน้อยๆเพิ่นบ่ว่าเฮาบ่
บ่ว่าเด้เฮาก็เฮ็ด แต่นี่หาส่วนหลายนะแบบมื้อไปมื้อไปแล้วแบบคันเมื่อยก็บ่ได้ไปเพราะว่า เจ็บคอเด้คันเฮ็ดหลายก็บ่ได้มันเมื่อยแฮง
โอ้ ก็ต้องไปกวดเด้อบ่อยากให้ปลาไปโดน
เป็นได้ปีปลายแล้ว
เจ็บคอ
ก็โดนแล้วแม่น
เพราะว่าคอจะมันไข้เด้
แม่นไข้นี่
มันเป็นนอๆแบบคือจังอันน่ะเดี๋ยวมันโดดๆไปมันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้นี่เบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้องถ่ายไปเนาะก็ไปกวดบ่ว่าเป็นหยังเฮ้ย
แม่น เคยไปสามเทื่อแล้วไปห้องหมอ
เงยคอของดูเดี๋ยวพี่น้องเป็นหน่วยๆเด้พี่น้องก้มลงดูบัดนี้ เดี๋ยวเป็นนอบัดนี้น้าสาวคนไปบัดนี้ได้ผ่าเด้
แม่น บ่
แม่นเราอยู่เราไปผ่าอยู่ไทยข่อยพาเราไปผ่า พอไว้โดนๆแล้วมันจะเป็นแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเฮ็ดให้เจ้ากินข้าวกินหยังยากเวลาเขากลืนน้ำลายมันก็สิแบบ ไป มันจะไปกระแทก
แม่นมันเป็นตะบิดนี่เจ็บแฮงกินข้าวบ่ได้เลย
แม่นๆ โอ้แต่บ่ได้เคยไปปรึกษาแพทย์หมอบ่ว่าผ่าตอกผ่าตัด
บ่เด้ไปกับเพิ่นมีแต่ว่าแนะนำให้ไปผ่าตัด เพิ่นมีแต่บอกแบบนี้
เอาไปบ่มีเงินเนาะ
แม่นบ่มีเงินขนาดเงินสิไปกวดก็ยังยากแล้วเจ็บก็ได้แต่นอนไห้นอนนั่งไห้นั่นแหละ
โอ้นางหายไปว่าใจต้นแต่สาว
บาดมันเจ็บมาแฮงก็ มันกินข้าวกินน้ำบ่ได้เด้ กินน้ำก็กินได้เทื่อละน้อย
โอ้ มันสิไปคัดกับคอเขาเนาะคือน้ำคือหยังโอ้
แม่น คันเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยนี่มันสิบ่เห็นคักคันเฮ็ดเมื่อยแฮงนี่แฮงมัน
แห้งขึ้นไหมเนาะ
แฮงสิใหญ่
มันสิพึ่งขึ้นได้เวลาเยอะไงไปซะแล้วมันนะสาวข่อยก็เลือกขึ้นใหญ่ขึ้นน้อยจะได้ไปผ่า โอ้พี่น้องเป็นเกินถึงเรื่องของมันอยู่สวรรค์เฮานี่ผ่าบ่ได้บ่
ก็ยังบ่ฮู้เด้
ยังบ่เคยไปปรึกษาแต่จริงจังเนาะบ่มีเงินเนาะ
แม่น
บัดคือว่าเห็นผู้บ่าวโทรมานะนี่เปิดโจกเปิดใจหันบ่มีบ่คนจะมาหาหักษาสาวแพรวแพรวาน
ก็มีอยู่เพิ่นว่าอยากให้ไปรักษาอยู่ มุกเพิ่นว่า เด็
อยากเป็นได้บัด
แต่ว่าย้านเงินบ่มีแล้วว่ะ
แล้วคนไว้ได้บัด
เพิ่นว่าบ่มีก็ สิออกให้ดอกเพิ่นว่าแต่อันนี้พัดอันยากเนาะ เพื่อสิแม่น
ข้ามไปข้ามมา มีแต่คันเราอยากให้เจ้าไปบ่ยากข่อยสิพาไปข่อยข้ามไปหมุกซัมเมอร์นะ ข่อยรถไปเองดอกเจ้าสิข่อยพาไป ข่อยสิอาสาดอกข่อยเนาะสายบุญกับซอยๆกันนี่แหละ แต่ลองปรึกษามันก็เล่าลองเบิ่ง
บัตรพ่อแม่เด้ พ่อแม่บ่มีบัตรไปได้
ก็เฮ็ดเอาอยู่สะพาน3 มื้อ
อืม
พอเวลาจะผ่าตัดเดี๋ยวบ่เกิน3 มื้อเขาจะกลับบ้านเพราะว่าน้าสาวข่อยก็เป็นผ่าแล้ว อยู่โรงหมอสมุอยู่โรงหมอโรงหมอหลวง
โดย
น้าสาวข่อยก็พาไปผ่าอยู่หมุกเนี่ยแล้วก็สาวก็เลยว่าผ่าได้4-5 ปีแล้วแล้วก็เป็นคือจังนี้แหละ
อืม
โอ้คะแนนเราหักว่าผ่าตัดให้นี่ให้เอาเงินให้อยู่แล้วก็หักเจ้าอยู่
อืม
คนเฮาเนาะบ่จำเป็นว่าต้องอยู่หยังกันมันต้องดูแลกันก่อน ร่วมกันเดินเหรอ
หากลมนี่แหละ
ได้จักเดือน
แบบ หากลมมันได้4-5มื้อนี่นะ
โอ้คือมาดีค่ะ เราอยู่จังหวัดใดผู้บ่าว
อยู่มุกดาหาร
โอ้ผู้บ่าวมุกดาหารใกล้ๆเนาะ แล้วได้กระยาเด้อให้เบิ่งกันจนผู้เฒ่าผู้เฒ่าใจเพราะว่าเขาก็เคยมีผิดพลาดในครอบครัวกับชีวิตมาแล้วเนาะ
โดย แม่น
เขาจะเข้าเชื่อไว้คนเฮาก็ต้องหักกันก็ต้องเบิ่งนานๆเบิ่งใจกันไปเขาช่วยเหลือเบิ่งแยงดูแลเฮาส่ำใด เฮาเป็นผู้หญิงเฮาก็มีตีนมีมือเฮาเฮ็ดงานก็เป็นก็ได้ก็สู้ไปเนาะ
โดย
แต่การเพิ่นจากเบิ่งแยงเฮาช่วยเหลือเฮาทางด้านอันการรักษาการย่อมือสาธุเนาะแต่ว่าการสะกึมว่าผิดก็ขอโทษขออภัย ก็คือมักสั่งสอนคนเป็นผู้หญิงอยากให้ผู้หญิงเฮานี่เข้มแข็งเนาะ เขาต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองเขาต้องมีเฮ็ดเวียก
โดย
มีอาชีพเจ้าของหรือบ่งอมืองอเท้าถ้ากินนำคนอื่นเนาะพี่น้อง พอถ้าเฮาถ้ากินแต่นำผู้ชายผู้ชายเลี้ยงเฮามื้อหนึ่งเขากินเฮาไปแล้วก็แล้ว
แม่นได้
เขาก็เป็นคนแบบแบบเป็นคนแบบบ่มีคุณค่านะเขาแค่ว่าเขาจะบอก
แม่น แม่น
ถ้าเฮาดุมันขยันเพียรเฮาเป็นผู้หญิงมีคุณค่าผู้ชายก็มาเขาหักแบบว่าอันมักเขาเองดอกเขาก็อยากผู้นี้ฮักเขาก็เห็นคุณค่าเฮาเขาขึ้นแต่ว่าบ่ถือว่าผิดเนาะ ก็เว้าให้พี่น้องฟังเนาะเอาผิดพลาดคอมเมนต์มาเด้อ เว้าโน่ม่วนเด้อพี่น้อง เว้าให้คนเครียดเนาะ แล้วก็อยากให้ข้อคิดสาวแพรวา เพราะลาวก็รุ่นน้องข้อย 21 ปีหนึ่ง รุ่นน้องค่ะ รุ่นน้อง น้องก็อีหลีเด้พี่น้อง สาวกึมก็ 36 มีแต่ว่ามาให้กำลังใจเพิ่นเนาะ ก็บ่เป็นหยัง สู้ๆ แม่นคันอยากไปผ่าตอกผ่าตัด คันสนใจก็ถามเด้อ สิพาไปส่งเด้อ
โดย
พาไปส่งบ่ไกลดอก ก็บ่ยาก บางเทื่อก็มี บางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นจะช่วยเหลือมา ค่าน้ำมันก็ดีใจนำลาว แต่สิพาเราไปส่งคันต้องการเด้อ นี่เว้าเผื่อไว้ อย่าลืมซื้อข่อย ซื้อข่อย อย่าลืม มารบกวนเพิ่นนะ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป
เราก็เป็นผู้หญิงสู้ชีวิตพี่น้อง บ่ได้นั่งงอมืองอตีนแบบว่าถ้าหาคนมาเลี้ยงนี่บ่แม่น เป็นผู้หญิงที่ว่าสุดยอด ยอมรับ เป็นผู้หญิงที่ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ จบคลิปลาสาวแพรวาไปก่อนเด้อ บ่ได้ให้สาวกึมเป็นสะพานบุญก็ได้ อยากให้พาเพิ่นไปหาหมอ เพิ่นเป็นแม่ฮ้างเนาะพี่น้อง
เป็นทั้งฮ้ายทั้งหม้ายได้
ทั้งฮ้างทั้งหม้ายบ่
แม่น
โอ้ สู้ๆ เด้อ บ่เป็นหยัง เป็นกำลังใจให้กันเด้อ สาวแพรวาเด้อ
โดย
เบิ่งกะคัก สิมีครอบครัวหรือสิหยังก็อย่าฟ้าวใจฮ้อน เบิ่งไปนานๆ โดนๆ เอื้อยฮักเขาทางอเมริกา ลาวมักให้ผู้หญิงเขาได้เข้มแข็ง แบบว่ามีอาชีพเฮ็ดสร้างทำมาหากินเอง บ่ต้องรอถ้าหาคนอื่นมาเลี้ยงมาเบิ่ง คือจั่งแบบ อันนี้เป็นการสอนกันเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าให้ไผ การสอนลูกผู้หญิงนำกันเนาะ เพราะว่าถือว่าผิดก็ขออภัยด้วยค่ะแพรวา
โดย
โอเคค่ะ แพรวา ไปค่ะ เบิ่งกันแล้วก็เฮ็ดสู่ไป ดินเจ้าส่ำนี้บ่
แม่น โทรศัพท์นี่แหละ นี่ก็เป็นดินอาศัยเพิ่นอยู่ บ่แม่นว่า แม่นใช่ว่าดินตัวเอง
บ่ได้มีดินบ่เจ้า
แม่น
โอ้ ดินไผคะแพรวา
ดินพวกเขาคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ
โอ้ ดินคุณพ่อคุณแม่
แม่น
เจ้าบ่มีคือดินของตัวเองเนาะ
บ่มี อาศัยเพิ่นอยู่
โอ้ เป็นครอบครัวเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้ พี่น้องหากะฮู้เลย โอเค เดี๋ยวสิพาไปรีวิวเบิ่ง เขาแต่ดังเดินเฮือนอยู่บ่
แม่น
โอ้ แต่กำลังเดินเฮือนเนาะ ลูกจะไปไสซะเดี๋ยวนี้
ลูกไปหลิ้นเฮือนเอื้อย
เฮือนเอื้อย
โดย
โอเค สาวกึมสิเอาเงินให้เพิ่นเอาไปซื้อกินเนาะ ไปซื้อกินซื้ออยากเด้อ สาวแพรเด้อ
โดย
เป็นผู้หญิงเนาะ ก็สู้ๆ บ่ให้ท้อให้ถอยเด้อ เข้มแข็งแล้วก็อย่า คือเขาบอกว่าเขาต้องเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วก็บ่ อันนี้เรื่องความฮักก็อย่าไปหยังมันหลาย มันมีมาก็ดีค่ะ เขาเป็นคนยืนในลำแข้งตัวเอง บ่ต้องไปแสวงหามันหลาย ตอนนี้เขาสิมาตั๋วมาหลอกลวงเจ้าไปหยังดอก ข้อยหวังดี ข้อยก็เลยมาเว้ามาเตือน ให้ก็ให้โลด อยากให้ก็บ่เป็นหยัง <laughs> โอเคอะ เอาเงินไปซื้อขนมซื้อแนวอยู่แนวกินให้ลูกเด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
โอเค พวกพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปรีวิวเฮือนสาวแพรวาเนาะ ขอไมค์คนนี้ ตัดเครื่องก็แล้วพอดี รบกวนเราก็จะแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย รบกวนไปพร้อม สาวกึมคนพยศได้คนแบบว่ารบกวนไปเลย โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ มาสัมภาษณ์หาน้องแพรวาครั้งแรก ก็เป็นคนที่น่าฮัก คนขยันหมั่นเพียร คนหาอยู่หากิน บ่ได้งอมืองอเท้าเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ บ่ได้งอมืองอเท้า รอถ้ากินเนาะ นำผู้ชาย หรือว่าแสวงหาแบบ คือแบบว่าอันยังเป็นคนแบบดุหมั่นนะพี่น้อง สาวกืมก็มักนิสัยเพิ่นเนาะ มารีวิวเฮือนเพิ่นเบิ่ง ลางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือน้องเข้ามาก็ขอเชิญทุกคนเด้อ ให้เฮาเป็นสะพานบุญได้เนาะพี่น้องเนาะ หั้นเด้ เฮือนเพิ่น อาศัยอยู่ของเพิ่น อาศัยอยู่ดินเพิ่นพี่น้อง บ่ได้มีเฮือนมีซานเด้อพี่น้องเด้อ เฮือนสาวแพรวาเนาะพี่น้อง แต่ลูกอยู่กับแม่ เป็นแม่ฮ้างทั้งหม้ายเพิ่นว่า ทั้งเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายพี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้อง เอาหลังนี่บ่
ของอ้ายกับเอื้อย
ตัวนี้บ่เฮือนเจ้าน่ะ แม่น โอ้ พี่น้อง เฮือนเพิ่นหั้นเด้ ขออนุญาตถ่าย โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ประมาณนี้เด้อ ขอฝากพี่น้อง FC ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวกืม ใจสว่างหน่อย เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้สาวกืมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ และสาวกืมก็สิได้จบคลิปไปก่อน สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี